นะครับต่อไปผมจะทำป๊อปคอร์นหม้อต่อไปนะครับคราวนี้อยากสำคัญที่สุดอย่างหนึ่งคือทุกครั้งที่จะทำป๊อปคอร์นแต่ละหม้อจะต้องเช็ดหม้อก่อนทุกครั้งโดยเวลาเช็ดนะครับให้ใช้สเปรย์ อย่างเดียวคือน้ำเปล่าเท่านั้นป๊อปคอร์นตัวนี้ตอนเย็นก็ใช้น้ำเปล่าอย่างเดียวในหม้อนะครับเพราะว่ามันถอดออกมาไม่ได้ถ้าเราใช้น้ำยาล้างจานหรือว่าใช้น้ำยาเช็ดอย่างอื่นเนี่ยจะล้างไม่สะอาดแล้วทำป๊อปคอร์นจะมีสารเจือปนนะครับฉะนั้นจะเป็นน้ำเปล่าอย่างเดียวนะครับผ้าเนี่ยเราแยกไว้แล้วว่าผืนหนึ่งเช็ดทั่วไปนะครับพื้นผิวอีกผืนหนึ่งเช็ดเฉพาะตัวหม้อนะครับสิ่งที่เราทำก็คือนะครับสเปรย์น้ำเปล่าไปให้ผ้าหมาดนะครับ ผ้าหมาดปุ๊บนะครับถ้าตัวหม้อเย็นแล้วเนี่ยเราใช้มือเช็ดได้เลย นะครับแต่ถ้าตัวหม้อยังร้อนอยู่พอดีเมื่อกี้เราเพิ่งทำรสจืดไป ถ้าตัวหม้อยังร้อนอยู่เนี่ยผมแนะนำนะครับให้ใช้ทัพพีจับกับผ้านะครับเช็ดเพื่อจะได้ไม่ลวกมือนะครับ การเช็ดเนี่ยนะครับ การเช็ดเนี่ยนะครับ คว้านนะครับให้คว้านตัวหม้อ นะครับให้คว้านตัวหม้อ ให้เศษออกมาแบบนี้นะครับวันนี้หม้ออันนี้หม้อเก่าแล้วอาจจะดำนิดนึงนะครับ ดูที่ตัวหม้อนะครับ คว้านเศษดำๆออกมาถ้าเราลืมเช็ดเนี่ยนะครับป๊อปคอร์นรสต่อไปมันจะไหม้ก่อนที่ป๊อปคอร์นป๊อปนะครับเราก็จะมีกลิ่นไหม้ นะครับเช็ดให้เกลี้ยงนะครับ คว้านออกมาแล้วก็เช็ดตัวหมุนด้วยด้านบนนิดนึงนะครับใช้ผ้าเช็ดแบบนี้เท่านี้ก็เกลี้ยงแล้วนะครับ สภาพหม้อแบบนี้เราใช้มาประมาณปีกว่าแล้วนะครับถ้าดูแลรักษาดีก็จะเป็นสภาพแบบประมาณนี้ก็ยังโอเคนะครับ คราวนี้เราเช็ดเรียบร้อยนะครับก็พร้อมทำรสหวาน ขั้นตอนแรกทำรสหวานก็คืออย่าลืมปิดฝาก่อนนะครับ ปิดฝาก่อน นะครับ ปิดฝาก่อนขั้นแรกนะครับขั้นที่2เดี๋ยวเราตวงเนยนะครับคราวนี้พอเราคล่องขึ้นแล้วเนี่ยระหว่างที่เราตวงเนยเนี่ยเราอาจจะเปิดตัวหมุนกับไฟไว้เลยหม้อก็จะร้อนเตรียมตัวที่เราจะ ใส่เนยเข้าไปเนยจะได้เดือดเร็วขึ้นนะครับอันนี้ผมเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ2ถ้วยตวงนะครับรสหวาน แล้วก็เขี่ยลงไปเหมือนเดิม นะครับ1ถ้วยตวงนะครับ2ถ้วยตวง รสหวานเนี่ยนะครับอยากให้ตวงพอดีตามสูตรที่เราคิดไว้นะครับแต่ถ้าเกิดว่า ตวง ขาดเนี่ยนะครับ มันก็จะเคลือบไม่ ตามสัดส่วนนะครับหวานก็จะหวานน้อยลงแต่ถ้าทางท่านไหนอยากจะได้หวานมากขึ้นเนี่ยนะครับสามารถตวงพูนได้นิดหน่อย นะครับแต่ว่าถ้าตวงพูนหน่อยเนี่ยนะครับบางทีป๊อปออกมาแล้วเนี่ย เนยอาจจะเหลือในหม้อนะครับ ค่อยเขี่ยทิ้งได้นะครับอาจจะเหลือนะครับเมล็ด ตัว ถ้วยตวงเนยเนี่ยเราต้องยาล้างทุกเย็นแต่ตัวถ้วยตวงเมล็ดเนี่ยเราเก็บเหมือนข้าวสารเลยครับไม่ต้องเช็ดไม่ต้องล้างอะไรเลยนะครับเราก็จะใส่เข้าไว้ในถุงเมล็ดนะครับแล้วก็ปิดนะครับให้แห้งขออย่างเดียวขอให้แห้งนะครับเวลาเราตวงเราก็เขย่าเขย่านะครับให้พอดี นะครับหนึ่งเมล็ดอันนี้เหมือนเดิมครับเดี๋ยวเรารอเดือดใส่เมล็ดเข้าไปวิธีการทำเหมือนเดิมเลยครับแต่ว่ารสหวานเนี่ยจะทำยากกว่ารสจืดมากพอสมควรเพราะมีน้ำตาลคาราเมลอยู่ข้างในนะครับ อาจมันจะไหม้เร็วกว่านะครับข้อแตกต่างของการทำรสหวานต่างจากรสจืดอย่างเดียวคือรสจืดเนี่ยเรารอเสียงป๊อปหมดแล้วเราปิดไฟแต่รสหวานเนี่ยเมื่อเมล็ดป๊อปคอร์นเมล็ดแรกเด้งลงมานะครับเราปิดไฟเลยเพราะมันจะไหม้เร็วมากแล้วเราก็ต้องคอยฟังเสียงดีๆ เมื่อไหร่ที่ป๊อปคอร์นแตกใกล้หมดเราต้องรีบเปิดฝาแล้วก็เขี่ยออกนะครับเพราะมันจะไหม้เร็วนะครับคราวนี้เนยหวานเนี่ยนะครับเวลาเดือดเนี่ยสีจะไม่ค่อยเปลี่ยนนะครับมันจะเข้มข้นกว่าฉะนั้นเราจะสังเกตได้จากอาการที่มันเดือดปุดๆแล้วก็มีควันขึ้นเมื่อไหร่ที่ปุดๆแล้วควันขึ้นหน่อยเนี่ยเราค่อยใส่เมล็ดเข้าไปได้เลย นะครับ